สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ทุกท่านนะครับที่น่ารัก FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทีมหลังบ้านแล้วก็ FC เด็กๆแข้งสี่ขานะครับผมเนาะ นี่
ขนม ขนมอะไรอะ
เช้าๆครับผมอาหารเด็กๆนะครับผมไม่ใช่อาหารคนนะครับคนกินแจวครับผม
คนคิดเจียว แจวตัว
คนกินแจว
อันนี้
คนกินแจ่วลูกพี่กินไก่
แล้วก็นี่
แต่ก่อนมันข้าวเปล่ามันก็กินได้เรา เดี๋ยวนี้นี่แล้ว
มันอยู่ที่เราให้กิน เชื่อเถอะ นู่นไปนู่นแล้วไปดักหน้าแล้วบุญรอด <laughs> งานเข้าแล้วเธอ ทั้งเสียโด้ด้วย เสร็จสับเรียบร้อย นู่นบุญรอดกับเสียโด้ครับ ไปดักหน้าแล้ว รู้ไงครับผม เขารู้ว่าถึงเวลาเดี๋ยวป้านางก็ต้องปาหมูอ้วน นู่นทั้งพ่อทั้งลูก ไปคอยอยู่ด้านหน้าแล้ว นี่นะครับผมธรรมชาติเช้าๆนะครับผมเนาะ ก็พอดีนะครับป้านาง รถตลาดอ้วนมานะครับรถตลาดเคลื่อนที่ป้านาง เสิร์ฟข้าวให้ เด็กๆนะครับผมเนาะ หน้าอกไก่โครงไก่ นะครับผม เดินไปดูเด็กน้อยก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยวลุงเดียต้องไปส่งลูกชายนะครับวันนี้ลูกชายไปเร็ว ทหารครับผมทหารรด.อ้าว มานอนตรงนี้กันหมด 2 4 5 6 7ก็ยังมีอาการไหนนะครับผมเนาะแกกๆนะครับลุงเดียเดินมาดูรอบมึงแล้วนะครับตอนไม่ระวังเนาะ ก็เดี๋ยวไปส่งลูกชายได้เสร็จนะครับร้านหม้อเปิดเดี๋ยวก็ลุงเดียป้า อะไรดีๆอากาศเย็นจะตายอากาศ <laughs> ไม่ได้นอนนะ เหมือนกัน เมื่อคืนนะครับเดินไป ไกลพอเอกกระตกลงในปล่องน้ำของวัวกับขึ้นไม่ได้ดีเดินไปครับผม ประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าครับลุงเนี่ยเดินไปส่องไฟส่องไรดูเนาะที่กอกวัว ที่กอกไก่ของ พ่อใหญ่เองนะครับผมเนาะ ที่ปูของปู ตกแต่ว่าไม่มีใครเดินไปเรียบร้อยครับผมเดินไปช้ากว่านั้น อันนี้ดีกันแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเนี่ยสักเดี๋ยวลุงเดียจะไปส่งลูกชายนะครับ6 โมงไม่เกิน6 โมงครึ่ง นะครับน้องยังมีอาการไอครับ เมื่ออะไรติดคอครับผมลุงเดียไม่รู้นะครับเพิ่งรู้นี่นักศึกษาก็วันนี้วันที่3แล้วครับ ซึ่งกันไม่ให้ก็คือต้องพาไปแล้วครับผมเนาะ อย่างที่บอก FC เมื่อคืนนะครับว่าดูอาการดูคืนนี้ถ้าคืน ส่วนตัวอื่นนะครับตัวที่ว่า FC คอมเมนต์มาว่าท้องเสียนะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมนะ เป็นพี่สาวคนโตนะครับ อันนี้จะไม่ต้นแล้วครับรีบไปรีบมาเพราะว่าถ้าพาไปด้วยพร้อมลูกชายลุงเดียก็เช้ามืดกับผมมัน ร้านคลินิกยังไม่เปิดนะครับร้านโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลรัฐ ประมาณเมื่อได้ติดคอนะครับผม แสดงวัดนะครับเดี๋ยวไหวรายวันนี้ไม่ได้ครับผมวัดลงคอลงปอดทีนี้ไม่ได้ครับ คิดว่านะครับ แต่ถ้าตัวเหลือมันก็ดีสุด ก็อย่างเดียวกับยายเป็นโรคอัดโรคไรนะครับมันติดกันกับเด็กๆกันได้ เดี๋ยวต้องพาวันนี้ต้องพาไปหาหมอก่อนแหละครับ ถ้าเป็นนัดเป็นได้ก็ต้องแยกกับผมเนาะ กับตัวอื่นแล้วก็วานกับส่วนนั้น นี่ครับเมื่อคืน หมายความว่า พอดีลุงเดียเดินไปดูนะครับผมเนาะสัก2 ทุ่มกว่าๆครับผม นี่ให้แล้วนะครับ หมายความว่า ลุงเดียนับเอ๊ะทำไมถึงนอนอยู่ซ้ำปกติมันซี่ แล้วก็มีอีกตัว ลุงเดียเอามาแยกอยู่ในกรงกระต่ายนะครับผมตัวไหนตัวเลือกอีกซี่นะครับ อยู่ๆเอ้า ที่ไหนได้ครับผม ให้ไปตัวนะ พอส่องดูโอ้โหครับผม หมายความมาอยู่ในท่อไอ้ ตีปูให้น้ำวัวครับ ใส่น้ำให้วัวนะครับหมายความว่าฟรีสไตล์เลยครับ4 คูณ 100เลยครับ วายอยู่ตุ่มตำตุ่มตำครับผมกินน้ำไปเต็มปอดเต็มเนียงครับผม กินน้ำไปเต็มเนียงเลย ดีกับไปเห็นแต่ก่อนดีจริงเรียบร้อยครับ โด โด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  โดโด รอด นี่ กลับมาแล้วนะครับผมนะ บุญรอด เสียโดโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปส่งลูกชายก่อนนะครับ แล้วก็จะรีบมา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับ ป้านาง ประวันบ่าวโทนนะครับผมนะแล้วก็เฟซด้วยครับผม ธรรมดาลงไม่จำนะครับผมนะก็ไปติดตามกดติดตามไม่ได้นะครับ จะอัปเดต ความน่ารักน่ารักของน้องอิงแล้วก็ เด็กๆ แก๊งสี่ขานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม